สิเล่ามือนึงไงฟัง วิดีโอคอลไปเนาะตอนประมาณ
แต่นั่นเขากันแล้วพี่น้อง
ตอนประมาณสิบเอ็ดโมง
แกงแล้ว
วิดีโอคอลไปเพิ่งเอาเพิ่งเอาอันเพิ่งเห็นแต่ผมนะ
เด้เด้เห็นแต่หมองนี้
เห็นแต่ผมนะเอ้า เฮ็ดอย่างอยู่คือสิ คืออยู่กับไผคืออยู่ใส่เนาะคือสิเห็นตอนนั้นล่ะ
เออนั่นนั่นนั่น
มาชัดเจน
บัดนี้ยับ
นั่น
ไอ้ต้องบอกไปเลยก่อน
ลงมา คนตาก็ยังอยู่
ไอ้ต้องบอกก่อนว่าไอ้ขอเบื้องหน้า ขอเบื้องหน้าแน่
ขอดูหน้าหน่อย
เออไอ้ต้องบอกก่อนว่าไอ้ขอเบื้องหน้าแน่
ไม่ปกติอะเนาะ แต่ชอบพูดให้แต่แกเพราะแกมันมันแล้วนอนแบบว่าลังอ่ะ บัดนี้มือน่ะจะพ้องเมื่อยไหม
น็อกไปเลย
เมื่อยบัดนี้ก็ได้โอ้ยโทรไปยังหอดย่ำมันถึกย่ำพอดีแต่เนาะเลยสินะ
เอาไหม
ย่ำมือสองตื่นมาสิโทษเนาะโทษเป็นโทษฉีกเด้
น่าเนาะ
เออมีโปรเชก
บัดนี้ก็ยุ่งสิเนาะ อะไรทำไมกล้องอยู่ตรงนี้ขอดูหน้าหน่อย ด่าติงเลย
สอดต้องระบุเวลาครับ
ไม่เป็นก็จะ หัน
น้องออยเอารองเท้ามาให้พี่หน่อย
เป็นเวลาคืน โทวิว
รูปรูปเรื่องของพี่แจ๊ค
หลังจากเมื่อนั้นมาเจ้าว่าลางไหนได้เจอที่ไหน
มันแล้วเออนั่นแหละ
หัวปวด
พี่เอาแค่เนื้อมา
ไม่จะกัดนะคะ เหมือนเหนื่อยมันแบบ บ่อยค่ะ
เนียนค่ะ
ก็เป็นประจำ
แต่ก่อนพี่
ประจำแบบ
เหนื่อยเหนื่อยที่เหนื่อยคือเหนื่อยกับการย้ายโรงแรมแต่ถ้าไม่ได้บริย้ายโรงแรมแบบพักอยู่ที่เดิมเนี่ยไม่เหนื่อยคืออาบน้ำได้
แต่ก่อนพี่แอนชอบว่าให้พี่บอยว่าไม่อาบน้ำอ่ะแต่เดี๋ยวนี้พี่แอนไม่อาบน้ำแต่เดี๋ยวนี้พี่แอนก็ชอบไม่อาบน้ำเหมือนกันหนูก็งง
อุ้ย เรามีเพื่อนแล้ว
ว่านกเข้าช่วงตาแม่บอก
พอปานกัน
เอามันเมื่อยมันเมื่อย
ในเวลาเราอยู่ใกล้คนแบบไหนเราจะเป็นคนแบบนั้น
อ๋อ
เอาเหรอ
จริงๆพี่แอนอาบน้ำทุกครั้งนะที่ที่ที่เขากลับบ้านแต่
เป็นคนสนิท
ตั้งแต่มาอยู่กับพี่บอยหนูงงเหมือนกันว่าแบบไม่อาบน้ำไปด้วย
ฟังได้
ตอนนี้หยกเริ่มเป็นหรือยัง
กันงง โอ้ยไม่ค่ะหนูอาบน้ำทุกครั้งนะคะ
ไม่เออ
ไม่นางอาบตลอด
นี่หนูคนสะอาดค่ะ
เอา
เอา
พี่บอยแรงมาก
เอาแบบ
แม่
อาบฟิวมือนอนมาไม่มือเลย
แม่ บอกว่าแอบ
ได้ลาแล้วค่ะ
ว่าว่าเตยล่าแล้วว่าได้สนใจดอกนี่ ห้อยหลังเจ้ามีอย่างนี่คือมีแต่ห้อยแต่อย่างเนี่ยคือมีแต่ห้อย
ไฟสุดอันนั้นนอน
ได้สุดอย่าง
สุดคุ้มเนี่ย
นอนสิ
เออ
นอนอยู่ใส่นอนอยู่เต็นท์นี่นอนกับไผ่
เอาคนเดียว
ฮะ
คนเดียว
นอนผู้เดียวเจ้าไหน พูดอ่ะลิปสติกยังไม่อยู่ห่อนคิวพี่มาถามดู ลิปสติกยังไม่อยู่รอหาคิวมาถามเนี่ยเอาผู้ใดสิเห็นจะนอนกับไผ่สัตว์ บนดู เอาสิพี่น้อง เออ เอาแม่
แกจีเท่ากับตาดีข้างนอก
เห็นแล้ว เอากระฉันเห็น
ท่านนาถึงหน้าแล้ว
ฉัน ฉันพอเห็นธรรมดาฉันมาจอบพร้อมฉันเห็นพร้อมฉันรู้ฉันเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ตายแล้วตายแล้ว
มาเราเร็วใส่เกือบเร็วเร็วเร็ว
วันนี้ซ้อมมาในชุดสีเงินนะคะ
ตอนนี้กำลังสีเตล่านะครับพี่น้องอ่าตีห้าแล้ว
เออคาสิโน
ตีห้าแล้วอันเพิ่น เจ้าหน้าที่ตำรวจมาสั่ง
กรรมการเพิ่นให้
เสียดายให้อีกสองฉากหนึ่งครับจบเรื่องแล้ว
เดี๋ยวตุนผู้เฒ่า
เออผู้เฒ่านางฟังรับหนาหาหลายหลายสวมือนี่
หลาย
เออเพื่อนเขาถ่ายเมืองเจ้ากับพ่จัก
เออไปดีออกสายผู้ไทยนี่มา
คอยอันออกไปง่ายออกไปเขาจับมือเอาแอนก็สวยทะลุก็สั่นเอา
เปิดลูก แล้วออกสากคลอดลูกจะหูจักบ่มีฉากบ่
โอ้ฉากออกลูกหมอกุมารหมอ
เออ
มาแล้วเร็วพ่อใหญ่บ่อยเบ้าถ่าโดนแล้ว
กูมานคลอดกูมานเลย
มือเศร้านี่มาแจ็คกี้บอกบอสหน่อยนะอย่ากินน้ำมะพร้าวน้ำเชื้อมันจะอ่อนตัว กินใจอีหลีนี่คือเรื่องจริงเลย เราเป็นคุณหมอกันเราก็ถือจะน้ำเชื้อมันจะอ่อนตัวเซลล์มันจะอีหยังนี่ละว่าไปเป็นการเป็นงานของอีหลีได้จ้ะ เออ อีหลีแล้วว่าอีหลีขอแล้วจ้าเดี๋ยวจะบอกคนให้จ้า เอาเอา เอา